สวัสดีค่ะ บ้านพักในเบื้องหน้าที่เห็นอยู่นั้น คือบ้านพักของคนชราเกือบ10ชีวิต ที่อาศัยอยู่ในบ้านพักหลังนี้ บั้นปลายชีวิตของพวกเขาที่แห่งนี้ ในหลายๆคนอาจมีข้อสงสัยว่า ใครจะมาดูแล ใครจะมาป้อนข้าว ใครจะพาเข้าห้องน้ำ ใครจะพาคนเหล่านี้สร้างรอยยิ้ม ในวันนี้หนูจะพามารู้จักกับผู้หญิง ที่เธอไม่ใช่คนไทย และเป็นจิตอาสาที่ยอมห่างจากบ้านเกิด เพื่อมาดูแลคนเหล่านี้ และหนูจะพามารู้จักกับเธอด้วยกัน ก่อนที่จะไปพบเธอ หนูจะพามารู้จักกับซิสเตอร์ ผู้ที่ดูแลบ้านพักหลังนี้ก่อนค่ะ
โลกใหญ่ไพศาล ทรงนำประชาพาข้ามห่วงกา
สวัสดีค่ะซิสเตอร์ พอดีหนูอยากรู้เกี่ยวกับประวัติ บ้านของบ้านพักคนชราที่นี่ค่ะ วัตถุประสงค์ในการจัดตั้งบ้านพักคนชราที่นี่คืออะไรคะ
ก็ขอสวัสดีน้องเช่นกันนะคะ ประวัติของบ้านพักคนชรานักบุญโยเซฟแห่งนี้ เมื่อก่อนเรา รองรับผู้ป่วยโรคเรื้อนนะคะที่ไม่มีญาติไม่มีใครดูแล หลังจากนั้นก็พัฒนาการมาเป็นผู้สูงอายุจนถึงปัจจุบันเนาะวัตถุประสงค์ที่คุณตาคุณยายมาอยู่กับเราก็คือ เราจะรับ ผู้สูงอายุที่ไม่มีญาติไม่มีใครดูแลก็คือผู้ที่ ถูกทอดทิ้งนั่นเองค่ะ
แล้วซิสเตอร์อยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วคะ
จริงๆแล้วซิสเตอร์ก็อยู่ที่นี่มาได้ ปีที่7ปีนี้แล้ว แต่ว่าซิสเตอร์มารับผิดชอบงานตรงนี้ก็ปีนี้เป็นปีที่2ค่ะ
ขออยากทราบชื่อของซิสเตอร์ค่ะซิสเตอร์ชื่ออะไรคะ
ซิสเตอร์ชื่อซิสเตอร์นีรนุชยอดรักดอยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาเจอพี่ที่เป็นอาสาสมัครนะคะ ที่มาจากฟิลิปปินส์เดี๋ยวเราไป สอบถามเขากันเลยค่ะ
เฉกเช่นพระองค์
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อฟลอร่าค่ะ
อ๋อวันนี้นะคะหนูก็จะมาสอบถามสักสองสามคำถามค่ะ มาทำงานที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ เขาบอกกับเราว่าได้มาทำงานตั้งแต่ตอนที่เข้าประเทศไทย และเป็นอาสาสมัครของบ้านพักคนชรา ทำไมเลือกที่จะทำงานในบ้านพักคนชรา เขาบอกว่าอยากจะดูแลคนที่ไม่มีลูกหลาน ไม่มีญาติ ไม่มีคนรู้จัก ไม่มีครอบครัว อยากจะให้คนชรามีความสุข ที่ได้อยู่บ้านหลังนี้ ในครอบครัวที่อบอุ่น
ไม่รู้เหมือนกันเนาะอาจจะพระเจ้า ส่งให้เรามาทำงานตรงนี้มาดูแลตากับยายเนาะ แล้วก็อาจเรา ตอนครั้งแรกเราไม่คิดว่าเราจะมาทำงานตรงนี้เป็นอาสาสมัครแต่ สงสัยว่าพระเจ้าเรียกให้เรามาช่วยและก็ดูแลตากับยายตรงนี้ ไม่ว่าเราเป็นอาสาสมัครที่ ไม่มีรายได้แบบนี้ก็ เรายินดีและก็เต็มที่มาช่วยเหลือตากับยายอยู่
ทำไมเลือกที่จะมาทำงานในประเทศไทย ทำไมไม่ทำที่ประเทศตนเอง เขาบอกว่าอยากจะลองมาทำงานที่ประเทศอื่นๆดู เพราะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขาได้มาดูแลคนชราเหล่านี้ เหมือนพระเจ้าได้ส่งให้เขามาดูแลและอยู่กับคนที่ไม่มีใครดูแล เขาจึงต้องมาทำงานที่นี่ ความรู้สึกที่มีต่อการทำงานในบ้านพักคนชราแห่งนี้ เขาบอกว่ามันคือความสุขที่ทำให้คนชราได้ยิ้มได้ และได้ดูแลคนชราที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ มันเป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ที่ได้ช่วยเหลือคนชรา และมีความสุข
ความรู้สึกมีความสุขและก็บ้านพักคนชรารู้สึกว่าเป็นบ้านที่สองของเรา เขาเป็นพ่อกับแม่ของเราและก็ เราเต็มที่ที่จะดูแลตากับยายแล้วก็มีความสุขอยากให้ตากับยายเป็น มีความสุขมีเป็นร่าเริงมีความสุขแล้วก็ไม่คิดมากไม่ว่าตากับยายไม่มี ปีลูกหลานที่มาดูแล ไม่มีโดนต่อทิ้งไม่ว่าเขาโดนต่อทิ้งแล้วก็ ลูกหลานไม่ดูแลเรารู้สึกว่าเรา เป็นลูกเป็นหลานเขาได้ใช่ไหม
ด้วยโลกต่างเฝ้า รอข่าวดี น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Good evening. May I ask a few questions?
Yes, of course.
Okay. What is your name?
My name is Jeanne.
Jen. When did you start working here?
I started working here maybe 1 month ago.
คุณชื่ออะไร เขาบอกว่าชื่อเจน เริ่มทำงานที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ เขาบอกว่าเริ่มทำงานที่นี่มาประมาณ1 เดือนที่แล้ว
Why did you choose to work here?
It's really complex, but I don't choose. It's with my organization. We don't choose. We just
คุณเลือกมาทำงานที่นี่ทำไม เขาบอกกับเราว่า ฉันไม่ได้เลือก ฉันแค่ว่าจะมาทำที่ไหน เขาเลยเลือกมาทำที่นี่
They asked me for come here, and I said yes.
Oh, okay. Why did you do this in Thailand and not in France?
เขาบอกกับเราว่า ฉันมาอยู่ที่นี่2 ปีแล้ว ไม่อยากจะกลับไปที่นั่น เลยเลือกที่จะมาอยู่ต่อที่นี่ อธิบายไม่ได้ ก็คือมันดีที่ได้อยู่ที่นี่
How do you feel about working here?
เขาบอกว่า ฉันรู้สึกดีมากเลย เพราะว่าคนที่นี่ ฉันอธิบายไม่ถูกเลย คนที่นี่ใจดีกับฉันมาก และดีกับฉัน เขาสอนให้ฉันรู้เรื่องการใจกล้า และมันก็ดีมาก พระเจ้าสอนให้คนเหล่านี้มีความเมตตา มีจิตใจอ่อนโยน และเมตตาต่อคนเหล่านี้ กับคนที่ไม่มีที่อยู่ ที่กิน ไม่มีใครเมตตาต่อพวกคนเหล่านี้เลย พระเจ้าบอกกับผู้คนให้มีความเมตตาต่อผู้ที่ไม่มีบ้าน เพราะชีวิตคนเรานั้นไม่เหมือนกัน จิตใจของผู้คนพวกนั้นจะมีความสุข ก็ต่อเมื่อมีใครมาทำให้พวกเขานั้นยิ้มได้ อยากให้มีชีวิตที่สมบูรณ์บ้าง จึงได้มาดูแลพวกเขาเหมือนคนธรรมดาทั่วไป พวกเขาอาจจะต้องเป็นแบบนี้ไปตลอดชีวิต พวกเขาจึงอยากมีบ้านมีคนมาดูแล เหมือนคนอื่นๆบ้าง ฉะนั้นต้องหันมานึกถึงคนเหล่านี้ จึงต้องทำให้เขามีความสุข ด้วยการเมตตา หลายคนคงคิดว่าพวกเขาไม่สำคัญ จริงๆแล้วพวกเขาต้องได้รับการดูแลอย่างยิ่ง พระเจ้าจึงสอนให้มีน้ำใจ มีเมตตานั่นเอง